โอ้โหครับ เพิ่งเข้าหมายมานะครับ เข้าหมายมาฮอดยังบ่ทันได้ติดไอ้โทรศัพท์ใส่กับปืนเลยครับ นี่ครับปืนครับ นี่ครับ หนาแสนเขียดครับ นั่นหมาน้อยก็เห่าอยู่ นี่ ปืนรางช่างละครับ ใส่ปีกสั้นครับ นี่ปีก 11 มิล โอ้ 11 เซน ปีกยาว 11 เซน ปืนรางบอลแท็กซิสเต็มช่างละครับ ท้ายช่างน้อยศาลายา อ.โบ้พาหมานเป็นคนยิงครับ นี่ครับ ห่างปืนแล้วย่างเข้ามาส่องเบิ่งเลยนะครับ ห่างปืนแล้วย่างเข้ามาส่องเบิ่งแล้วว่าสิเอาไอ้นั่น นี่ครับยังดึงอยู่ครับ ว่าสิเอาไอ้ เขาเอิ้นอีหยังก็คือ ว่าสิเอากล้องใส่ โอ้ เว้าก็บ่ถืกแล้วเด้ <laughs> ว่าสิเอากล้องใส่กับปืนแล้วก็มาจอบยิงนะครับ มาส่องเบิ่ง ว่าสิเข้าไปหมายข้างในนะครับ หมายที่เคยยิง ย่างเข้าไปอีกนะครับ โอ้ นี่ นี่ ตัวปลาครับ นี่ตัวปลา นี่ แต่ว่าพอแต่ป้อนหน้าลงรถ โอ้ เห็นมันขึ้นมาเลยครับ เห็นมันขึ้นมาก่อนแล้วฟ้าวยิงก่อนเลยครับ ขึ้นมาหายใจนะครับ ขึ้นมาหายใจปุ๊บ แล้วก็ไอ้หันหน้าลงไปเลย โอ้ บ่แม่นหันหน้าลงครับ เว้าบ่ถืกอีกแล้ว ขึ้นมาหายใจปุ๊บ แล้วก็ค่อยลงไป ผมก็เลย โอ้ เกี่ยวกอไผ่ซ้ำนะครับ นะครับ ตัวปลาสิเข้าเอาจั่งใดครับ โอ้ เกี่ยวไม้ไผ่ท่อนนี้จ่อย มันก็บ่อวยขึ้นนะบ่ อ๋อ ขึ้นนะ ขึ้นนะ นะครับ ตัวปลาครับ ขึ้น เดี๋ยวขยายให้เบิ่งก่อน นั่น ตัวปลาอยู่นั่นนะครับ ขึ้นมาหายใจแล้วก็จังหวะผมย่างเข้ามาพอดี หายใจพอดีครับ แล้วเพิ่นก็ค่อยลง แล้วผมก็บ่ทันได้ติดกล้องใส่โทรศัพท์ ผมก็ฟ้าวยิงเลยนะครับ ย้านบ่ทัน <laughs> ก็เลยถืกเลยนะครับ นี่ ถืกแล้วนี่ นั่นตัวปลา นั่น หมานเลยนะครับ หมานเลย แต่ว่าสิได้หาเรือลงไปเอาครับ ชะโดครับ ใส่ประมาณกิโลกว่าๆ กิโลครึ่งได้อยู่บ่นี่ ผมพยายามปล่อยสายให้มัน สิให้มันดึงลงไปอีกครับ มันเกี่ยวครับเดี๋ยวนี้ครับ หากระยิ่งนะครับ นั่นปลาน่ะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เฮ็ดจั่งใดสิลงเอาได้ โอ้ยิงที่แรกนี่ยิงตรงนี้เลยนะครับ นี่ หายใจตรงนี้แล้วก็ออกไปนะครับ ยิงตรงนี้แล้วมันดึงไปพุ่นครับ พุ่นดึงไปพุ่นครับแล้วผมก็สาวเสือกขึ้นมา แล้วก็มาฆ่ากันอยู่ตรงนี้แหละครับบัดทีนี้ สงสัยพันเกี่ยวอ้อมไม่ไผแล้วครับเอาบ่ได้แล้วครับ แล้วเลยครับ ได้เอาเรือลงไปเอาครับ นี่ครับตัวปลา นี่หมานครับหมานแต่มาหอดนะครับ แต่ว่าทางสีเขาเอานี่โอ้ได้เจาะเขาเอานะครับ ได้ เอาเรือลงไปแล้วก็เจาะเขาไปเอาปลานะครับ โอเคครับ มัดไว้ครับ มัดไว้ซะก่อน มัดไว้แล้วก็ไปเอาเรือเรือก็มีนะครับเรือเซียนเขียดนี่นะครับ นี่ ทางลงไปเอาเรือ ลงไปเอาเรือตรงนั้นแล้วจะโง่มานี่ โอ้มา เหมาะเจาะพอดีเลย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นมาซะก่อนครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มาหอดกับหมานเลยหอดยังบ่ทันได้เปิดรายการ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนว่าสิเอาเรือลงไปเอาหรือหาไม้เกาะขึ้นมาเอานะครับ ครับผมเดี๋ยว จังมาเบิ่งปลากันทั้งเทิงนะครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เอาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ ถ่ายคู่กับปืนยิงปลาซะก่อน บ่ได้จังหวะ จังหวะยิงไม่ได้นะครับเพราะว่ายังบ่ทันได้ใส่ฮอด กล้องติดโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ ยิงถึกโอ้ มันขึ้นมาแล้วมันจมกระโตลงไปครับ ผมก็ว่าเล็งเอาไอ้ เขาเอิ้นอีหยังฮะ ผมก็ว่าเล็งเอาต้นคออยู่นะครับแต่ว่ามันบ่ถึกต้นคอครับมันมาถึกตรงนี้นะครับ ถึกตรงนี้ทะลุลงข้างล่างนะครับ นี่ ตอนอยู่เทิงบก กะขนาดว่าประมาณกิโล นี่น่าจะฮอดโล8โล8โล9น่าจะฮอดอยู่นะครับ หรืออาจจะ2โลน่าฮอดอยู่นี่ นะครับ หมานตัวหนึ่งแล้วครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาว่าจะแม่นเห่าหยังกระดอเนี่ยเจ้าถิ่น นี่ โอ้ นี่ครับ เจ้าถิ่นครับมีหลายโตครับ1 2 3 4 5 6 6โต โอ้ตัวนี้อ้อมอยู่ทางนี้นะครับตัวนี้ มาดุก็ยังเห่าคือเก่านะครับ หมาป่าครับ มันบ่ได้เข้าบ้านจักเทื่อ นี่ครับ ได้มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ถือว่ามื้อนี้หมานอยู่ บ่ได้ออกยิงปลาดน หมายน้ำยามครับ หมายน้ำยาม นาเซียนเขียดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาเข้าเบิ่งข้างใน พาเข้าจอบเบิ่งข้างในว่าสิมีโตหรือบ่นะครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งกันครับผม โอเคครับ ติดกล้องไปพร้อมเลยทีนี้ เดี๋ยวพาเข้าหมายเบิ่งข้างในหมายครับ ทีแรกมันก็มีอยู่ดอกครับ ปลานะทางบ่อนจอดรถนี่ครับ ก็มีอยู่แต่ว่าปลามันบ่ซุ่มนะครับ ปลามันบ่ค่อยขึ้นนะครับ ก็เลยหางปืนไปส่องเบิ่งซื่อๆ บ่ได้ติดกล้อง ถืกจังหวะปลาขึ้นพอดีนะครับ ก็เลยยิงมานะครับ ได้ตัวหนึ่งละ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ เดี๋ยวพาเข้าส่องเบิ่งข้างในนะครับ ว่าจะมีข้างในหมายนะครับ ยังบ่ทันได้มาเฮ็ดห้างไว้อยู่ แต่ว่าเจาะกอไผ่ขึ้นไปนั่งยิงเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ หมายที่ยิงไปรอบก่อนนะครับ ในคลิปก่อน นี่นะครับ หมายนี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมตัวกันจักคราวหนึ่งก่อนเข้าหมายครับ หมายนี้นะครับ หมายเดิมนะครับ น้ำยามครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันในหมายครับ ครับผม ตอนนี้วางกระเป๋าสัมภาระไว้แล้วนะครับ ยังบ่ขึ้นนั่งกอไผ่เลยนะครับ เดี๋ยวจะนั่งเบิ่งข้างนอกก่อน โอ้ เห็นขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง โอ้ย บ่แม่น นี่ครับ เห็นขึ้นล็อกกอไผ่ล็อกนี่ นึกว่าแม่นปลาชะโด บ่แม่นนะครับ ให้เบิ่งแล้วปลาซิวครับ ปลาซิว ปลาซิวมันขึ้นพร้อมกันหลายตัว มันเลยติงน้ำแฮง โอ้ยเนาะ ตาก็ได้ ตานายพรานก็ได้เสียเด้ ยังบ่ขึ้นนั่งหมายเลยนะครับ เดี๋ยวจะนั่งเบิ่งตรงนี้ซะก่อน ปลาซิวมันก็ขึ้นคือปลาชะโดแท้ๆ ล่ะ เนาะ มันก็อยากลงๆ แล้ว นี่นะครับ บรรยากาศหมายเป็นจังซี่นะครับ รอบก่อนพุ้นครับ รอบก่อนขึ้นไปนั่งไอ้ลำไผ่นะ ปลายปืนนะครับ ตรงปลายปืนนะครับ รอบก่อนคือนั่งตรงนั้นนะครับ แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวจะนั่งตรงริมตลิ่งนี่ บังๆ กอไผ่ไว้ซะก่อน เบิ่งให้แน่ใจซะก่อนว่ามีปลามา มีปลาขึ้นหรือบ่ จั่งค่อยขยับขึ้นไปนั่งหมายนะครับ แค่เจาะกอไผ่ซื่อๆครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ดห้างนั่งดีๆ ยังบ่มีผดไม้บังนะครับ กิ่งไม้ง่าไม้ยังบ่เอามาบัง เฮ็ดผดไม้บังอยู่ เดี๋ยวเบิ่งหมายนี้กันซะก่อนว่ามีปลาหรือบ่ ปกติแล้ว แต่ละปีปลามันชุม ถ้าปลาหลายนะครับ หมายนี้ก็ โอ้ หลายขนาดเลยปลาชะโดหมายนี้ แต่ว่าปีนี้ปลาบ่หลายครับ ปลาน้อยครับ มันก็เลย ไปส่องเบิ่งหมายใดก็บ่ค่อยมีปลา มันก็เลยอยากขี้คร้านเฮ็ดห้างยิงเนี่ย อ้างนู่นอ้างนี่แล้วคนขี้คร้านนะ <laughs> ขี้คร้านเฮ็ดห้างกันเลย ก็เลยอาศัยนั่งนิ่งๆเอาครับ อาศัยนั่งนิ่งๆ บัดปลาขึ้นมาถ้ากะว่ายิงบ่ได้ก็นั่งนิ่งๆไว้ก่อนนะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ เดี๋ยวนั่งจอบกันหมายนี้ครับ ถ้าว่ามีโตเป็นตายิง ถ้าว่ามีโตใหญ่เป็นตายิงก็สิถ่ายจังหวะยิงสู่เบิ่งกันนะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาย้ายหมายนะครับ หมายนี้นั่งเบิ่งโดนพอสมควรแล้วนะครับ บ่เห็นมีปลาชะโดตัวใหญ่นะครับ เห็นมีปลาชะโดน้อย ตัวพอส่ำแขนนี่ครับ มีปลาชะโดน้อยอยู่ ตัวพอส่ำแขนนี่แหละ ก็เลยบ่ยิงมันนะครับ มันตัวน้อยเด้ ยิงก็ฮอดสิบ่ถืก <laughs> ตัวน้อยหลายยิงก็ฮอดสิบ่ถืกนะครับ นั่งเบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว ย้ายหมายดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอีกหมายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งกันครับ มื้อนี้ครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ครับผม มาต่อกันอีกหมายหนึ่งนะครับ สำหรับหมายนี้เป็นหมายน้ำจันหลงนะครับ หมายน้ำจันใต้หรือว่าหมายน้ำจันหลงนะครับ หมายนี้ มาเจาะไว้มื้อก่อนครับ มาถางกอไผ่ นี่ข้างหลังนี่ครับ ตะกี้เป็นป่าฮกๆนะครับ ตะกี้เป็นป่าฮก แล้วก็ถางตัดขึ้นมาจนแปนครับ นี่มานั่งอยู่ นั่งง่าไผ่ง่าเดียวนะครับ มานั่งกิ่งไผ่กิ่งเดียวนะครับ นี่ อันนี้น้ำยังบ่แห้งปานใดนะครับ เพิ่นกำลังสูบน้ำใส่นาปังอยู่ น้ำมันเลยยังบ่แห้ง ปกติแล้วถ้าเป็นยามนี้น้ำมันสิแห้งแล้วนะครับ แล้วก็ปลาชะโด พูดถึงแต่ละปีปลาชะโดมันจะมา นี่ครับ ไอ้พุ่มนี้เป็นพุ่มเบญนะครับ มันสิมาลอดลอยอยู่พื้นพุ่มเบญนะครับ แล้วบัดทีนี้ถ้าน้ำแห้ง ถ้าน้ำแห้งลงไปจริงๆ แล้ว ไอ้ก็สิมีห้างอีกห้างหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นห้างจอบยิงปลาชะโดเลยนะครับ เป็นห้างอยู่ตรงนี้ห้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างนี่จะแห้งลงไปเลย จะบ่มีน้ำเลยนะครับ ข้างล่างนี่จะบ่มีน้ำเลย จะย่างลงไป ย่างลงไปจนฮอดไอ้เงาต้นเบญต้นนี้นะครับ อันนี้มาถางไว้แต่มื้อก่อนนะครับ บ่รู้ว่าจะมีปลาบ่ แต่ว่ามันฮอดยามยิงปลาแล้วครับ อากาศมันเริ่มหนาวแล้ว พวกปลาค่อปลาชะโดมันก็เริ่มลอยตัวแล้ว มันจะขึ้นมาอยู่ผิวน้ำ ก็เลยมาถางไว้นะครับ มื้อนี้ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันครับ ว่าจะมีโตหรือบ่ ย้ายมาไอ้น้ำจันหลงนะครับ ย้ายมาไอ้น้ำจันหลง ทางคุ้มใต้อากาศอำนวยครับ เดี๋ยวมาจอบเบิ่งปลากันครับ หมายยิงยากครับ หมายยิงยาก ยิงแล้วครับ ยิงหมายยิงยากด้วย ยิงแล้วเอายากด้วยนะครับ คิดว่าโดนอยู่ครับ มีแต่กอไผ่ครับ ยิงเลยครับ เชือกมันพันหนามไผ่อยู่ครับ เดี๋ยวลองดึงมาก่อนครับ ว่าถืกบ่ ถืกครับ ถืกอยู่ ถืกอยู่นะครับ บ่หลุดครับ บ่หลุด โดนนะครับ โดนอยู่ เกาะหยังอีกบัดนี้ นั่นครับ ตัวปลาครับ นั่นครับ นั่นครับ ตัวปลา ถืกอยู่นะครับ แต่ว่าสิเอาจั่งใดครับ เอาจั่งใดอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เอาจั่งใด เรียบร้อยครับ เป็นปลาค่อนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นปลาค่อครับ เดี๋ยวหาวิธีเอาก่อนนะครับ สิได้เจาะกอไผ่ลงไปเอาครับ นี่ครับ นี่ครับ บ่องยิงครับ ได้เจาะกอไผ่ลงไปเอานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาก่อนครับ ครับผม เอาปลาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ ไซส์บ่ใหญ่ปานใดนะครับ ได้อยู่ดอกประมาณโลหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นปลาค่อนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นปลาค่อ ได้อยู่ดอกประมาณโลหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ มาจอบปลาชะโดนั่นละ แต่ว่าบ่เห็นปลาชะโดครับ เห็นปลาค่อก็เลยยิงปลาค่อนะครับ ปลาช่อน ปลาค่อโลหนึ่งนี่ก็ถือว่าไซส์ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ โลหนึ่งนะครับ นี่ บ่อนที่ยิงถืกกะถืกพี้ครับ ถืกช่วงบั้นแอวนะครับ ถืกช่วงนี้นะครับ นี่ ถืกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงเอายากแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับ บ่องปีนขึ้นไปก็ได้นะครับ ปีนขึ้นไปแล้วพู้น ไปนั่งอยู่นั่นครับ ไอ้ลำไผ่ลำนี้นะครับ บ่อนนั่งอยู่ แล้วก็จอบปลาชะโดอยู่พุ้นนะครับ ที่นี่อวยมาเห็นปลาค่ออยู่ช่วงนี้นะครับ นี่ช่วงนี้แหละนะครับ เบิ่งโลดพี่น้อง บ่องยิง บ่มีป่องนะครับ แต่ว่าพยายามหาช่องยิงนะครับ ได้ช่อง มันลอยมาซึ่งช่องยิงพอดี แล้วก็เลยกดยิงเลย สับไกเลยนะครับ แล้วก็ลงไปเอา หาวิธีลงเอาอีกเทื่อนึงนะครับ ลงเอายากอยู่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ เป็นว่า โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหมายหนึ่งทางเมือนะครับ แล้วก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ นี่ ได้สองตัวแล้วครับ ปลาชะโดก็ประมาณโลครึ่งได้อยู่แล้ว ตัวนั้นโลครึ่ง น่าจะเป็นโล 8 โล 9 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปลาค่ออีกตัวนี้โลหนึ่ง บ่ไปใสตัวนี้นะครับ ได้อยู่ดอกโลหนึ่งนะครับ โอเคครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวไปส่องเบิ่งอีกหมายหนึ่งก่อนเมือนะครับ มื้อนี้หมานครับผม สองตัวแล้ว ครับผม ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วนะครับ ตาชั่งพร้อมครับ แล้วก็ไอ้ปลาก็พร้อม นี่ครับ ปลาชะโด โอ้ นี่จนอยากแข็งแล้ว ตายแล้วครับ ตายแล้ว จนอยากแข็ง นี่ครับ ผมกะว่าประมาณโลครึ่ง 1 กิโล 5 ขีด มาเบิ่งกันว่ามันสิได้ฮอดบ่ โล 5 ถึงโล 8 ผมกะว่าจังซี่ โล 8 โล 9 นี่ครับ นี่ โอเค โอ้ ประมาณไซส์เก่าครับ ไซส์ 2 โลคือเก่านะครับ ประมาณโล 9 โล 9 นิดๆ โล 9 นิดๆ 2 โลครับ ประมาณ 2 โล ปลาชะโดนะครับ นี่ ยิงถืกตรงนี้นะครับ หายใจแล้วกำลังค่อยลงไป ผมก็เลยยิงสวนลงไปเลย ยิงถืกตรงนี้นะครับ แล้วเฉียงๆ นะครับ เฉียงๆ นะจักหน่อย ลูกเฉียงมานี่ ลูกออกนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ตายแล้ว ปลาชะโดตายแล้ว ประมาณได้ 2 โล 2 โลอยู่บ่ 2 โลได้เนาะ ชั่งปลาตัวเก่าชั่งส่ำใดก็ได้ 2 โลคือเก่าหั่นล่ะ แม่นบ่ โอเคครับ 2 โล ผมกะบ่ถืก กะว่าหว่างโล 8 โล 9 ผมว่ามีโล 5 ขีดขึ้น ตัวนี้ผมตีไว้กิโลหนึ่ง สิฮอดบ่ ปลาค่อครับ ตัวนี้ปลาค่อ บ่ทันตายนะครับ หากะยิงแล้วเอามา นี่ เฮ้ย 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 เอาสิ อย่าตูดติ อย่าตูดสิ นี่นะครับ นี่ปลาค่อนี่ได้โลหนึ่งพอดีครับ ได้กิโลหน่อยๆ เป็นโลหนึ่งพอดีนะครับ นี่ มื้อนี้หมานครับ ได้สองโต โดนๆ ออกหมายยิงปลาเทื่อหนึ่งนะครับ หมานครับผม ได้สองโต ไอ้ปลาค่อนี่ยิงจังหวะที่มันลอดไปแล้วมันกำลังทำท่านี้ หันท่านี้มาหาผมพอดี ช่วงหัวนะกลายไปแล้ว ง่าไม้บังนะครับ มันผมอวยจังซี่มา ผมก็ยิงเลย ยิงจังหวะนี้เลย เสียบตรงนี้ลงไป น่าจะออกข้างหน้า นี่ครับ หม่องลูกสอดออกนะครับ สอดออกตรงนี้พอดี เลยอยู่ บ่ดึงแฮงนะครับ แต่ว่าผมฟ้าวดึงขึ้นมา มันเลยเกาะกอไผ่ปลาค่อเนี่ย นี่ครับ มื้อนี้ได้สองตัวครับ ถือว่าหมานอยู่ โดนๆ ได้ออกล่าเข้ามายิงปลาเทื่อหนึ่งนะครับ อ.โบ้พาหมาน อีสานบ้านเฮา ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับรายการ อ.โบ้พาหมาน อีสานบ้านเฮา คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ กับหมานสองตัว ปลาชะโดกับปลาค่อ ใส่โลหนึ่งกับ 2 โล โอเคครับ ขอบคุณการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ